สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SENSHI_Ota ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณคุณมานพที่โดเนทเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อยวอน เวทมนต์โบราณที่สาบสูญตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ในขั้นแรกรูปร่างของไฮได้หายไปพร้อมๆกับการดำรงอยู่ของเขา มันถูกรบกวนในระยะสั้นๆเท่านั้นโดยพายุเยือกแข็ง แต่ความสามารถของพลังออร่าของเขานั้นก็แสดงผลออกมาในเวลาไม่กี่วินาที นอกจากนี้ผลกระทบของความสามารถของเขาก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ ดังนั้นตัวตนของไฮจึงหายไปโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่ทว่าทีโอดอร์กลับหัวเราะออกมา <laughs> ยังก่อนหน้าทั้งหมดนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบ ตามที่คาดเอาไว้ตัวตนของไฮได้รับการเปิดเผยออกมาอยู่เล็กน้อย เนื่องจากเป็นผลกระทบของพายุเยือกแข็งทีโอดอร์สามารถมองเห็นร่องรอยได้บางส่วนและขยับร่างกายเพื่อตอบสนองคำเตือนจากสัมผัสของเขา ในตอนนั้นเองขนคอของทีโอดอร์ก็ได้ลุกขึ้น มันคือคำเตือนของอันตราย เขาได้ก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวเช่นเดียวกับอากาศที่ตัดผ่านพื้นที่ว่างเปล่าที่อยู่ข้างหน้า ในจุดนั้นมันคือดาบของไฮที่สับลงมา จากนั้นทีโอดอร์ก็กางนิ้วทั้งสิบออกและเล็งไปที่ด้านหน้าของเขา กระสุนเวททั้งสิบลูกได้พุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นภาพเช่นนี้หากว่านี่เป็นการสุ่มยิง แต่ในความเป็นจริงแล้วกระสุนเวทหลายนัดได้พุ่งเป้าไปยังร่างกายของไฮและพวกมันก็ได้หายลับไปโดยที่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเขา แต่ผลกระทบก็คือมันได้เผยให้เห็นถึงร่างกายของไฮ มันได้ผล ทีโอดอร์ได้ยิ้มขึ้นและกำหมัดของเขาแน่น ในความเป็นจริงกระสุนเบสจะใช้ได้ดีกับผู้ที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิด เช่นปรมาจารย์ดาบ มันถือเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังอย่างมากในการโจมตีแบบระยะไกล แต่มันก็ถือเป็นเรื่องที่ยากที่จะโจมตีหากว่าเป้าหมายนั้นอยู่ไกลเกินไป ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เลวร้าย แต่มันก็ยังไม่ดีพอที่จะใช้เป็นพลังหลักของเขา อย่างไรก็ตาม สถานการณ์นี้มันได้แตกต่างออกไป กระสุนเวทนั้นมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก และมันยังสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง จอมเวทขั้นที่เจ็ดนั้นสามารถที่จะถ่ายเทพลังเวทไปอยู่รอบๆตัวของเขาได้ราวกับฝักบัวที่กำลังชำระล้างร่างกาย แสงสีฟ้าได้หลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าคำนวณคร่าวๆก็ประมาณ ห้าสิบ ครั้งต่อวินาที สิ่งที่แสดงอยู่ตรงหน้ามันราวกับว่ามีฝนดาวตกกำลังมุ่งตรงมาใส่เขา แต่ว่าความเร็วของไฮเองก็ไม่แพ้เช่นกัน ฝ่ายตรงข้ามของเขาคือปรมาจารย์ดาบผู้ที่มีพลังออร่าอยู่มากมาย กระสุนเวทของทีโอดอร์ถึงจะสามารถทำให้เขามองเห็นตัวตนของไฮได้ แต่มันก็ดูจะไร้ประโยชน์หากว่าการโจมตีนั้นไม่ได้ผล และทันใดนั้น เลือดก็ได้ไหลออกมาจากร่างกายของทีโอดอร์ ชิพลาดจนได้ ทีโอดอร์ได้ช้าไปครึ่งลมหายใจ ในตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องจากความบ้าคลั่งของศัตรูไฮได้วิ่งเข้าใส่ทีโอดอร์โดยที่ไม่สนใจกระสุนเวท เขายอมลดการป้องกันเพื่อเข้ามาโจมตีทีโอดอร์ แต่ทว่าบาดแผลที่ไฮได้สร้างขึ้น มันก็ไม่มากพอที่จะดับลมหายใจของทีโอดอร์ ทีโอดอร์รีบใช้เวทรักษาอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาได้รีบถอยห่าง ในจังหวะที่เขากำลังถอยมานั้นปลายดาบของไฮก็ได้ตัดมาที่ซี่โครงของเขาอีกครั้ง ในจังหวะที่คำเตือนได้ร้องบอกทีโอดอร์ก็ได้เอนตัวไปที่ด้านหลังโดยที่ไม่รู้ตัว เขาทำตามสัญชาตญาณอย่างเท่านั้น มันคือความรู้สึกของชาวตะวันออก เทคนิคที่ซ่อนอยู่ในบทเพลงแห่งสงคราม ความทรงจำของลียองสุได้แล่นเข้ามาในหัวของทีโอดอร์ และทำให้เขาสามารถหลบคมดาบได้อย่างเฉียดฉิว มันเป็นปฏิกิริยาที่ไม่น่าเชื่อ แม้กระทั่งตัวของทีโอดอร์เองก็ยังต้องประหลาดใจ ทีโอดอร์ได้ก้าวเท้าไปข้างหน้า มันถือเป็นการโจมตีที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าจะไม่สามารถทำลายความสามารถของพลังออร่าได้ แต่หมัดที่เขาได้ปล่อยออกไป มันก็ทำให้เลือดได้หยดลงไปที่พื้น ต้องขอบคุณบทเพลงแห่งสงคราม ความแข็งแกร่งของทีโอดอร์เทียบเท่าได้กับพลังของผู้ที่ใช้ออร่า มันก็หมายความว่าหมัดของเขาก็เปรียบได้ดั่งกระบองเหล็ก แม้ว่ากระทั่งร่างกายของปรมาจารย์ดาบก็ยังได้รับผลกระทบและมีเลือดไหลออกมา อย่างไรก็ตาม สัญชาตญาณของทีโอดอร์มันบ่งบอกว่าไฮได้ใช้จังหวะนี้เพื่อเข้ามาใกล้เขาอีกก้าวหนึ่ง จงร่ำร้องทันเดอร์บอท ไม่ทันสิ้นเสียง สายฟ้าทั้งเจ็ดเส้นก็ได้ผ่าลงมาที่ตรงหน้า ในความเป็นจริง มันจะต้องผ่าลงมาในจุดเดียวกัน แต่สิ่งที่ทีโอดอร์ได้ใช้นั้นมันคือสายฟ้าที่ผ่ามาทุกทิศทาง อย่างไรก็ตามไฮไม่ได้เคลื่อนไหวในทันที แทนที่เขาจะรีบหลบ แต่เขากลับก้มตัวลงกับพื้น ความเสียหายในครั้งนี้มันดูจะรุนแรงมาก มันทำให้หายถึงกับพ่นเลือดออกมา เลือดของเขานั้นเป็นสีแดงเข้ม มันเป็นสีที่บ่งบอกได้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้มันส่งผลถึงอวัยวะภายในของเขา แม้ว่าเขาจะป้องกันด้วยพลังออร่าแล้วก็ตาม หอกสายฟ้าจะสามารถลบล้างได้ด้วยดาบเทพเจ้า แต่ว่ามันไม่มีทางที่เขาจะสามารถป้องกันหอกสายฟ้าได้ทั้งหมด ดังนั้นทีโอดอร์จึงพยายามที่จะคำนวณถึงสถานการณ์ เขาจำเป็นต้องใช้สายฟ้าทั้งเจ็ดเส้น โดยที่แบ่งทิศทางให้แตกต่างกัน เพื่อเบนความสนใจในการป้องกันของแขนซ้ายอนูดา ทีโอดอร์ได้คิดขึ้นในใจว่า นี่เรากลายเป็นคนแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ การต่อสู้ที่เขาเคยประสบมาก่อนหน้านี้มันรุนแรงและอันตรายเสียยิ่งกว่า อีกทั้งความสามารถของเขายังถูกปิดผนึก อัมบาไม่สามารถใช้งานได้ รวมไปถึงความสามารถของความตะกละเองก็เช่นกัน ผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มาจากการทดสอบของเซเม มันทำให้การตอบสนองของเขารวดเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากกว่าหลายเท่าตัว พลังของทีโอดอร์กำลังสุกงอมในช่วงการต่อสู้นี้ กระสุนเวทของอันเฟ ศิลปะการต่อสู้ของลียองสูรวมไปถึงเวทมนต์ที่เขาได้คิดขึ้น หยินและหยาง และท้ายที่สุดก็คือวัจนะแห่งมังกร ในครั้งนี้มันไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ว่าเขาสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน นี่คือความรู้สึกที่เพลิดเพลิน ซึ่งไม่อาจจะรู้สึกได้เมื่อเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ความเชื่อมั่นนี้ยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวของทีโอดอร์เริ่มที่จะพลิ้วไหวขึ้น ไฮยังไม่ทันได้ฟื้นตัวจากความเสียหาย ทีโอดอร์ได้ใช้กระสุนเวทสาดเข้าใส่เขาอีกครั้ง แต่ความเสียหายมันก็ยังไม่มากพอ ไฮได้ใช้พลังของออร่าในการป้องกันและลดความเสียหายไปเกือบทั้งหมด สไตล์การต่อสู้ของไฮนั้น จะต้องคงสภาพของพลังออร่าไว้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา พลังออร่าของเขาเริ่มที่จะเหือดแห้ง และอีกไม่นานมันก็คงจะหมดลง อย่ามาทำให้ข้าหัวเราะ <laughs> ไฮยังพูดออกมาด้วยท่าทางที่อวดดี อย่างไรก็ตาม ปรมาจารย์ดาบก็ยังคงเป็นปรมาจารย์ดาบอยู่วันยังค่ำไฮได้ใช้แขนซ้ายของเขาเป็นโล่และทำลายกระสุนเวทที่พุ่งเข้ามาใส่เขาจากทิศทางด้านหน้า มีเพียงไม่กี่นัดเท่านั้นที่โดนตัวของเขา แต่ทว่าพลังออร่าของเขาก็ลดความเสียหายลงได้อย่างมาก ไฮเริ่มขยับเข้ามาใกล้ทีโอดอร์ แต่ทีโอดอร์ก็สามารถหลบหลีกจากดาบของไฮได้ และทีโอดอร์ก็ได้โจมตีสวนกลับไปด้วยหมัดของเขา หมัดของทีโอดอร์ได้ถูกปิดกั้นโดยแขนซ้ายของนูอาดา อย่างไรก็ตามเขายังเหลือแขนอีกข้างหนึ่งไฮได้เหวี่ยงดาบของเขาและแขนอีกข้าง มันเห็นได้ชัดว่าร่างกายของไฮนั้นแตกต่างไปจากมนุษย์ทั่วไป เมื่อเห็นเช่นนั้นทีโอดอร์พยายามที่จะขยายระยะห่างของพวกเขาอีกครั้ง ไม่สิ พูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ขณะที่เขาได้พยายาม ไฮก็ได้ไล่คาถาอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่ราวกับปีศาจ แสงศักดิ์สิทธิ์เอ่ย จงขับไล่ความชั่วร้าย <laughs> แกเสร็จฉันละทีนี้ ในขณะนั้นเอง แสงสว่างก็ได้สาดลงมาจากแขนซ้ายของไฮ มันถือเป็นแสงที่มีขนาดเล็ก เมื่อเทียบกับตอนที่เขาได้กวาดล้างพวกวอร์ล็อกหรือตอนที่เขาใช้สร้างสนามรบนี้ขึ้นมา แต่มันก็ยังคงเป็นแสงที่มีพลังอำนาจของเทพเจ้าอยู่ดี แขนซ้ายของนูอาดาได้สำแดงพลังออกมา นี่คืออาวุธที่มีอยู่เพื่อทำลายล้างเวทมนต์ ก่อนที่ทีโอดอร์จะสามารถทำอะไรได้ แสงสีขาวก็ได้ระเบิดออกมา มันมีแต่ความว่างเปล่า ทีโอดอร์รู้สึกราวกับว่าแสงนั้นกำลังปลอบโยนเขา ดวงตาของทีโอดอร์เริ่มที่จะสั่นไหว ขณะที่เขารู้สึกประหลาดใจ ทันทีที่ความสามารถนี้ถูกเปิดใช้งาน เวทมนต์ทั้งหมดในร่างกายของเขาก็จะถูกยกเลิก พายุเยือกแข็งที่ถูกสร้างขึ้นโดยวจนะแห่งมังกร พวกมันได้หายไปอย่างสมบูรณ์ แขนซ้ายของอนูดาได้ปิดกั้นวงกลมขั้นที่เจ็ดของทีโอดอร์และลบล้างเวทมนต์ของวจนะแห่งมังกร ในจังหวะนั้นเองทีโอดอร์ก็สัมผัสได้ถึงความตาย เขาสูญเสียบทเพลงแห่งสงคราม ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มความสามารถทางร่างกายของเขาเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับพายุน้ำแข็งที่ทำให้เขาสามารถอ่านการโจมตีของไฮได้ แต่ในตอนนี้ทุกอย่างกลับว่างเปล่า มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองวินาที ก่อนที่ทีโอดอร์จะกลับสู่สภาพเดิม แต่ทว่าสำหรับปรมาจารย์ดาบแล้ว สองวินาทีนั้นมันก็มากเกินพอ ก่อนที่เขาจะถูกแช่แข็งด้วยความกลัว ร่างกายของทีโอดอร์ก็ได้เคลื่อนไหวไปเองอย่างเป็นอิสระ มันถือเป็นการเคลื่อนไหวที่แปลก จิตสำนึกของทีโอดอร์ได้ใช้ศิลปะการต่อสู้ของลียองซูและทีโอดอร์ก็ได้ชกไปยังร่างกายของไฮ มันไม่มีใครคิดว่าหมัดที่เขาชกออกไปมันจะได้ผล สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ดูราวกับว่า มันจะเป็นการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของคนคนหนึ่ง การป้องกันของปรมาจารย์ดาบจะไม่สามารถถูกบดขยี้โดยกำปั้นของมนุษย์ทั่วไป แต่แล้วทีโอดอร์กลับถูกบังคับให้ถามออกมาว่า ทำไมกัน ทำไมหมัดของเราถึงได้ทรงพลังขนาดนี้ ทำไมไฮถึงก้าวถอยหลังไปหลายก้าวจากหมัดของจอมเวทกันล่ะ มันถือเป็นสถานการณ์ที่ดูเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว นี่เป็นช่วงเวลาที่จอมเวทจะแสดงให้เห็นถึงช่องว่างอีกมากมายที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ อย่างไรก็ตามไฮนั้นไม่สามารถที่จะขยับร่างกายได้อีกต่อไป ไม่นานหลังจากนั้น ใบหน้าของเขาก็ได้ปรากฏขึ้น ดาบของไฮได้ชี้ไปที่พื้น ขณะที่เลือดของเขาได้ไหลออกมาจากปาก นอกจากนี้ผิวหนังที่เต็มไปด้วยเนื้อหนังของเขาในตอนแรก มันเริ่มที่จะเหี่ยวแห้งราวกับคนชรา และขนาดร่างกายของเขาก็เริ่มที่จะลดลง มันราวกับว่าหายได้สูญเสียอายุขัยไปหลายสิบปี ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้ ทีโอดอร์ก็ได้ค้นพบคำตอบที่ปรากฏขึ้น เข้าใจแล้ว นี่คงจะเป็นราคาสำหรับการใช้ดาบเทพสินะ
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ตัวของข้าเองก็ยังสงสัยว่าทำไมผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ยังสามารถใช้พลังนี้ได้ แต่ในตอนนี้ข้าได้รับรู้แล้ว
ความตะกะได้พูดออกมาอย่างแยบยล แต่ทีโอดอร์ก็ได้ถามต่อว่า มันเป็นเพราะอะไร อธิบายมา
นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ดาบนั่นได้เชื่อมต่อเข้ากับส่วนที่ขาดหายไป และดึงแหล่งของพลังชีวิต เมื่อเจ้านั่นเปิดใช้งานดาบเทพเจ้า พลังของเจ้านั่นก็จะถูกดูดกลืน ไม่สิ ไม่ว่าพลังของปรมาจารย์ดาบจะมีมากแค่ไหน แต่เขาก็ใช้มันได้เพียงไม่กี่ครั้ง
ทีโอดอร์พยักหน้าให้กับความตะกะ สภาพร่างกายของไฮในตอนนี้เหมือนกับชายชราวัยห้าสิบ มันไม่ใช่เพียงแค่ริ้วรอยเท่านั้น แต่พลังชีวิตของเขายังถูกดูดกลืนไปด้วย บางทีมนุษย์ธรรมดาอาจจะไม่สามารถทนต่อความทรมานนี้ได้ ทีโอดอร์ได้แสดงท่าทางที่ดูสงสารออกมา ก่อนที่เขาจะถามความตะกะออกไปว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน ฉันหวังว่าเขาคงจะไม่มาสู้กับฉันอีก ความตะกะได้จ้องมองไปที่ไฮและหันกลับมาตอบทีโอดอร์ว่า
พลังชีวิตของเจ้านั่นกำลังเสื่อมลง การที่จะใช้พลังของดาบเทพมันดูจะเป็นไปไม่ได้ อีกไม่นานนัก เจ้านั่นก็จะต้องตาย บบ้าเอ้ยมมันจะมาจบอย่างนี้ได้ยังไง
ไฮยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาอยากจะจบการต่อสู้นี้โดยการตัดหัวของทีโอดอร์ ตัวของเขาเองยังไม่พร้อมที่จะพ่ายแพ้ ทางด้านของทีโอดอร์ก็ไม่อาจที่จะประมาทได้ เพราะการต่อสู้ของเขายังไม่ได้จบลง ความรู้สึกของเขากำลังร้องเตือนถึงบางสิ่ง และแล้วไฮก็ได้ลุกขึ้นจากพื้น ในฐานะของปรมาจารย์ดาบ เขารับรู้ถึงสภาพร่างกายของเขาดี ไฮตระหนักได้ว่าในสถานที่นี้จะเป็นหลุมฝังศพของเขา ดาบเทพเจ้าได้ดูดกลืนพลังชีวิตของเขาไปจนเกือบจะหมดสิ้น และมันถือเป็นสิ่งที่ฆ่าเขาในที่แห่งนี้ สิ่งที่เขาคิดก็คือ มันจะเป็นเกียรติอย่างมากสำหรับเขาที่จะได้ตายลงที่นี่ โดยการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรี ไฮได้ยิ้มขึ้นและโยนดาบในมือขวาของเขาทิ้งไปบนพื้น นั่นแกจะทำอะไรเน่ะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันถือเป็นการกระทำของผู้ที่ยอมจำนน
การต่อสู้ด้วยดาบของข้ามะ มันมันจบแล้วมมันถือเป็นเรื่องที่แย่มาก แต่ว่าข้ายอมรับว่าเจ้า เจ้าแข็งแกร่งมาก ข้าไม่สามารถที่จะไปถึงตัวเจ้าได้เลย
แต่ก่อนที่ทีโอดอร์จะได้ตอบกลับไฮก็ได้ควานไปที่แขนซ้ายของเขา จากนั้นก็ดึงมันออกมาราวกับว่าเขากำลังดึงดาบออก มันเป็นภาพที่ดูราวกับเรื่องโกหก ทีโอดอร์คิดเช่นนั้น ขณะที่ไฮถือดาบสีเงินเอาไว้ในมือขวา ดาบเทพได้ส่องแสงออกมา ไฮได้ใช้พลังชีวิตของเขาเป็นแรงขับดัน
เพื่อแอนดรัส
ไฮได้กล่าวขึ้นขณะที่จับดาบที่ส่องประกาย จากนั้นเขาก็ตะโกนออกมา
ทีโอดอร์มิลเลอร์ เจ้าจะต้องไปกับข้า